สิบสบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมัยยัมภะขวาสกเกสุวิหารติกะปิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนัสสติปัญจมัตเหหิภิกขุสตเหหิสเพหิวารังเตหิทัสสหิจารุกะทาสตุหิเทวตาเยปุเยนสนิปปติตาห้องเตภะขวันตังทัศนายาภิกขุสังขัญจาะอัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิการังเทวานังเอตตาตโหสิ อายังโคผักขาวสเกสุวิหารติกาปิดาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิโคสัเกนาสทิถิปันธามเตหิภิโุสเตหิสเปหิวารหันเตหิทัศหิจารุขัตโตหิ <c oughs> ทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุ่นตีพระกวาลตังทัศนายปิขุสังขันจะยานุนะไมยังปีเยนะพระกวาเตนุปัสสังกมยามาอุปัสสังมิตรวาพระกวาตสังติเกปเจขัคธาปัสสยามาติอารโคตาเทวตาสยาธาปีนามาพระราวาปุริโสสังมินชิตตังวาภาหังปัสตารายา ปัสสาริตังวาภาหังสัมมินชายาเอวเมวาสุธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระควโตปุรตปาตุรหังสุอัตโคตาเทวตาพระควัตตังอภิวาตตวาเอกมันตังอัตตังสุ เอกามัตังที่ตาโคเอกาเทวตาพระกวโตสั้นติเกย์มังคาทั้งอภาสรมาฮาสมมโยปาวานาสมิงเทวกายยาสมาคตาอาคตาตามหาอิมังธรรมสัมยังอคิตาเยวะอัปราทิตสัส้งคันเตอตาโคอปราเทวตาพระกวโตสั้นติเกยิมังคาทั้งอภาสรตัตราพิขโวสมาธาหังสูติตังอัตโนชุกามังสูตาระทิวะเนตานิเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาเต ทัตพัวบราเทวตาพระครวตโตสัญิเกมังคาทั้งอภิเสจตาวากีรังเฉตาวะบาลีคังอินทากีรังโอหัดจามนเนชา เตจารันติสุทาวิมราจักูมาตาสุทันตาสุสูนาคาตีอัตคั่ปราเทวตาภควาตสั้นยิเกยมังคาทั้งอภัสิเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเซนเตกามิสันติอปายาภูมิคกาหายามนุสังเทหังเทวกายยังปริปุเรสันตีติอัตคก่ภกควาิกขู้ามันเตสีเยปุเยนะปิกขเวทัสสุโรกาทะตัสุเทวตาสันนิปเิตาหุนเต ถาขตังรัสสนายพิกุสังขันจายเยปิเตปิกเวให้สุงอติธรมัตานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเอสัมปีปะกวันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันิปติตาให้สุงสยธาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตปิกเวเปริสัตติอนาคตธมัตานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเอสัมปีปะกวันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันิปติตาเวิสัตเต สยธาปิไมหัางเอตารหีอาจิกิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิกกติสซามีพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสซามีพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาซาทุกังมานสิกโรธาปาสิสามีเตเอวังพันเตติโคเตปิคูพระวัตโตปัตตาสุสมพระควาเอตตาทโวจา สีโลกะมะนุคัสสามิยัตถะภูมาตัสสิตายะสีตากิริกะภารังปาเหตัตตาสมาหิตาปูฏโธสีหะวสันนีนาโลมะหังสาปิสัมพุทโธอุทาตมนะสาสุทธาวิปัสสัณะมะนาวิลาตุโยปัญจสัตเทยัตวาวะเนกาภิราวัตตะเวตาโตอมนตยิสัทธาสาวะเกสากรเนระเตเทวะกายาภิกันตเทวีชานาตติโกเย

ายคาภุมากาปิดาวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทานาภิกามุงอิคู่นางสมิถึงว่านางเาสหัสาสให้มาวตายาค้านานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโน ทามานาพิกามุงพิกผูนังสมิถิงว่านางซาตาคีราติสหัสชาอยากข่านานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสศิโนโมท่ามานาพิกามุงพิกผูนังสมิถิงว่านางอิเตเตโซระสาสหัสชายากฆานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโน โอทมานาภิกาามงพภิกขุนาสมิติงว่านางเวสามิจาเป็นจสัศตายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันน้มันโตยาสสิโนโอทมานาภิกาามงพภิกขุนางสมิติงว่านางกุมพีโรราชาไคโกเวปุลสานิเวสนางปุโยนาศตาสหสังยาข่านางปเยรุปัสติกุมพีโรราชาไคโโซปาคขาสมิติงว่านางบุริมาจาริสังราชาทัตตารทปัสสตอันทัพนาอาที่ปฏิมหราชายาสสิโซปุตาปิตัสาวาโวินทนามา มัคพลาเอีิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทัมนาพิการมุงเป็คู่นาสมิติงวานังถ้าขี่นังจาที่สร้างราชาวิรุนละโหตทัพซาสติกุมพันตานางอาทิปฏิมหาราชายัสสิโซปุตตาปิตาสสภ้าโวินทานามามหาพลา ิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทัมนาภิกามุงพิกุนางสมิติงวานางปัจจิมันจาที่สร้างราชาวิรูปะโคภาัสตินาคานาทิปติมหราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสาวาโวอินทามามหาัปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทัมนาภิกามุงพิกุนางสมิติงวานนางอุตตรันจาริสร้างราชาคุเวโรตับาสัสติ ยัางข้านาธิปติมหาราชายศสสิโสปุตตาปิตาสาพระโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันน้มันโตยสสิโนโมทัมมานาพิการมุงพิโคหนังสมิติณวนาปุริมาติสังทศาราโททักขีเนาวิรุณหกโกปชิเมนาวิรุปะโคคูเวโรอุตรังทิสังจตารโตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทัตันลัมนาทั้งสู ปเนกาเวราวัตเวเตสังมายาวิโนทัสะอังกูวันจานิกาสทธามายาคุเทนทูเวตินทูวิภูจจวิภูโตสหจันทโนกรมเสโทจะกกินุขันผูนิขันทูจาปะนานโอโอปะมันโยจะเทวสูโตัวจะมาตริจิตตเสโนจะกันทัพโหนโรราชาเจโนสะโพ อาคูปัญจัสิโคเจวะติมพระโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพาสหราชุพิโมทามานาภิกาาโมพิโคนางสมิติวนาอาทาโกนามาานาคาเวสาราสหัตตจกา กัมภราตสตระอาคูปันปายาคาสหายาติพยามุนาทตาราทัจะอาคูนากายสิโนเอราวัณนมหานาคุโสปะคัสสมิติวะนังเยนาค้าราเจสหัสราันเตทิพาทิชาปกิวิสุทธาจักคู่เวหายาซาติวันมาชาปตาจิตราสุปนายอิติเตสนามังอเปยันตานาค้าราชานามเส สุปันนาโตเขมมมมกาสีพุทโธสันทาหิวจาหิวัตถวะหยันตาอาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวัชิราหะเทนะสมุททางสุราสิตาอาตโรวาสวัเสเตอิทิมัตโตยะสัจีโนกาลกัญจามหาปิสมาอสุราธนเวกัสาเมบาจิติสุจิติจาปะหาราโทนมมจิสหัสตันจปริพุตานังสัพเทเวโรจนามกา สันในหิตวาพริงเทนางราหูพระธาภุปาข้มงสมโยธานิพัันเตห์ผู้นางสม,มิติงว่านาง อโปจะเทวาปฐวีจะเตโสวาโยตถาคหมังวรุณาวรุณาเทวาโสโมตยัสสะสหัสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอะกุเทวายัสสะสิโนทะเสเททัสสะทะฆายะสัพเพนานะตวันนีโนอิธิมันโตสุทธิวันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทะมนาภิกามุภิกขุนางสมิติงว่านางเวฑูจะเทวาสหารีจาอัสสมาจตุเวยะมหาจันทะสุปริสาเทวาจันทะมะคุโขราคีตาสุริยัสสุสุปริสาเทวาสุริยามะคุโขราคีตานคตานิบุรากะ เทวะกูมันทาวะราหกาวสุนาวัสมวเศทโสะโคปะคาบุรินทะโธทัสเซเถทะสะทากายาสเพนะนัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสติโนมูทะมานาภิกามูปิกูนางสุเมติงวานังอัฏธากูณะสหภูเทวะชรามังคีสิการิวาอริตักาจโรชาจาอุมาปุภานิพาสีโนวานุนาสหธรรมาจ่าอาจุตาจ่อเนชกาสุรยารุจยาอาภูอาภูวาสวานิสีโน ทัศเตทัศสถากายาสเะนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนมุทัมนาภิกามุทิภูนางสมิธิงวะนางสัมมานามหาสัมมานามาโนสะมามนสุตตมา กิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาท่าคูฮัริโยเทวาเยจารโอหิตาวาสิโนตารคามหารคาอาคูเทวาเยสสิโนทัสเซเตทัสสะทากายาสเพนานณตวานิโนอิทิมันตุชุติมันตวนนัมันตุยสสสิโนโมทามานาภิกขามงคิคุณาสัมพิติงวนาสุกาการุมห้ารุณาอาคูเวทาราสาสหะ โอทาตขยาห้าป่าโมฆะอาภูเทววิชาคณะสถามาตาห้ารักขจามีสกาจายาสสิโนท่านยาอาคาปะชุนโยทิสาพิวสติทาเสตพระสถากายสัพเพนานตะวันนิโนมีที่มันโตชุติวันโตวันวันโตยัสติโนโมทามานาพิกามุงภิกขุนางสมิติงวานัง เคมียาตุศิตยยามากาตกาจายาสสิโนสัมพิตการามัสทธาชตินามาจาอาสวะนิมมานารติโนอากูอัทากูปารณิมิตาทัสเจตธัสทากายาสเพนานาตะวันนิโนเหติที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกาวงภิกขูนังสมิติงวะนัง กัปเทเสเทวานิกายาสพเพนานตตะวันนิโนนามันนวาเยนาอันชุงเยจันเยสัติสสสหะปวุตธะชาติมัคคีรังโอกาตินนะมะนาสวังตัเขโมโอฆาตรังนาคังจันทังวาสิตาติตังสุภาหมามาปรมัตโตจารปุตตาอิทิมาตโตสหะสันนังกุมารโรติโสจารโสปาคาสัมพิติงวะนังสะาสัพพามารวกานังมหามารมิติตเต ปุปปาปันโนชุติมังตุปิสมากายโยยัสสิโสตเสถัยสราอาคูปเจกวาสวัตติโนเตสั่นจามัจโตอาคาริโตปาริวาริโตเตจัสสภเกอภิกันเทสินเตเทเวสพัมหเมเกมาราเซนาอภิกามีภาสาการหาสามันที่ยังเอธะพันหธะพันตธะ ตาเคนะพันธมันโสสมนตาปนิวาเดธามาโวมูจิตโกจินังอิติตาธรมาเสนกันหาเสนางเป็นสห่ปัินาตรมหัจสรังกัตวานเพระวังยาธาปวสโคมีโคธายยนโตสวิจุโก ตถาสปัจจุทาวติสร้างกุฏิสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญาวะวะกิตตวานจะกุมาตัตโตอมันตยิสัทธาสาวกเกษสสานิรเตมาราเสนาอภิคันตาเตวิชนาเพิกะวัวเตจะอาตัปรมกรุงสุตวะกุทธสัชสานังวีตาราเคหิปัการมงเนสร้างลมาภิอินชยุงสัเพวิิตาสร้างขามาพยาตีตายาสสิโนโมทังติสาภุเตหิ सवकाते चनेसुता सुताते स